แหมต้องบอกเลยว่าแต่ละสัปดาห์เราก็จะเห็นว่ามีหนุ่มโสดหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันไป
ค่ะ
แต่วันนี้บอกเลยว่าผมทำตามใบสั่งเลยโอปป้าเกาหลีอยู่ใน list ต้นๆกรี๊ดให้คอแตกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะหนุ่มโสดคนต่อไป
Yeah, I'll be honest, 요즘 네 생각이 많아. It's dishonest to say that I've been feeling a lot 난 아니야. Staying up at night all the time.
ไม่มีลงลึกอิ่มมีแต่รอยยิ้มให้คุณหรอก
No, it's good, it's very good.
Okay, okay, okay.
เป็นคนชอบแบบ feel ติดตีอยู่แล้ว แล้วก็แบบอยากเรียนภาษาที่สามอยากให้มาสอนสอนได้ไหมคะ
안녕하세요 저는ของขวัญ입니다. 사랑해요. น่ารักค่ะสไตล์เกาหลี อยากโดนเกาหลังบ้าง
ขอเชิญพบกับมหาอำนาจแห่งความโสดน้าเน็กเกษมสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยา และปรมาจารย์ด้านความรักที่ยังคงตามหารักแท้ให้ตัวเอง ต้นหอม ศกุนตลาเทียนไพโรจน์
สะบัดเองหากินเองเลย
คุณและคุณเท่านั้น
เอาล่ะคุณผู้ชมครับ รายการที่สนุกที่สุดเท่าที่ประเทศนี้มีวงการบันเทิงมามาแล้วครับ
ยังไม่เลิกมั่นอีกนะ
มั่นมั่นมั่นเอาจนคนแบบว่าโพสต์ด่าใน เฟซบุ๊ก จะเลิกมั่นเลย เทคมีเอาท์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ครับทุกสัปดาห์ใครบางคนจะได้เจอกันบนเวทีนี้และแน่นอนเขาบอกว่าอยู่ท่ามกลางสาวสวยเนี่ยเหมือนอยู่ท่ามกลางทุ่งดอกไม้ แต่วันนี้คือดอกในดอกเลยจริงๆ
ค่ะ
เดี๋ยวนะฟังดูทำแม่งทำแม่ง
ดอกเยอะมองไปทางไหนก็ดอกไปหมดเหมือนแบบเป็นดอกไม้บานสาวแรกรุ่นค่ะ
ว้าวอันนี้ดอกไม้บาน
ค่ะถ้ารุ่นใหญ่หน่อยก็เป็นดอกไม้โบแล้วค่ะ
อ๋อคือ
โบช่วงนี้
อ๋อ และสาวโสดคนใหม่อยู่กับเราต้อนรับชะพลู เป็นชื่อเล่นที่น่ารักที่สุดตั้งแต่เรามีรายการมาเลยฮะชะพลูเป็นใบชะพลูไง
ใบที่เขากินกับหมากเหรอ
ใช่ฮะกินกับเมี่ยงคำก็ได้
อ๋อ อ๋อเมี่ยงคำใบเดียวกันโอเค
เออใบชะพลูโอเค
น่ารักชื่อไทยๆเฮ้ย
อ่ะวันนี้พี่ชักโครกอยากจะ
ไม่เหมือนกัน
เอาละ
เออ
แหมต้องบอกเลยว่าแต่ละสัปดาห์เราก็จะเห็นว่ามีหนุ่มโสดหลากหลายรูปแบบแตกต่างกันไป
ค่ะ
แต่วันนี้บอกเลยว่าผมทำตามใบสั่งเลยเพราะว่า สาวๆ หลายๆซีซั่นโดยเฉพาะซีซั่นปัจจุบันเนี่ย
ทำไมคะ
เขามีการติ๊กความต้องการว่าเอ๊ะอยากจะให้เราเชิญหนุ่มโสดแบบไหนมา
เขาบอกเลยเหรอเขาว่าเขามีความต้องการอะไรยังไงมันต้องเขียนเลยเหรอคะ
ใช่สเปคหนุ่มเลยแล้วก็
อ๋อ
โอปป้าเกาหลีอยู่ใน list ต้นๆ
ใครๆก็ชอบโอปป้าตอนเนี้ย
งานเกาของานเกาเลยครับพี่เกาหลีครับ
ค่ะ โอ้ยมันตื่นเต้นตื่นเต้นมือสั่นหมดแล้วเนี่ย
เพราะฉะนั้นกรี๊ดให้คอแตกคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะฮะหนุ่มโสดคนต่อไป
Yeah, I'll be honest, 요즘 네 생각이 많아. It's dishonest to say that I've been feeling alone. 난 아니야. Staying up at night all the time. 네가 필요 없다고 귀찮이 난 거짓말. Now it's wrong. Running through my head, 네 옆에 말해줘. 시간 없다고 헛때가 가라고. You ain't even gotta tell me twice, so you fancy. Funny how you in my life. 이래 이제 궁금하지 않아 우리 미래. Think about her strip down on the east side. Driving on the wrong side down on the freeway. Frequent trips and frequently. 힘이 걱정 점점 더 힘이 들어. Think about the problems 점점 커져. 친구 사이로 I know I told you we could be there. One, two, three. You left like that. Like that. 있으면 우린 싸울 텐데. Staying up at night 있어 보이기에. I don't really miss you. Talking like we're friends, oh 친한 척해. Like a game. But you not even play. 연락하지 마, 이런 거지 않게. I don't really need you. All I need is you, yeah. All I need is you. All I need is you, yeah. Like all I need is you. Baby, we can run it up. Baby, all I need is you. Like all I need is you, baby. All I need is you, yeah, yeah, yeah. I'll be honest, picking on him and on 그리워 having on think about you. 시간 지나도 바뀌는 건 없고.
안녕하세 요
안녕하세 요.
โอเค อ่า
โอ๊บ
เกาหลีแต๊แต๊ พูดไทยได้ไหม
นิดหนึ่งครับ
อ่า นิดหนึ่ง โอเค อ่า พอสื่อสารได้ อยู่เมืองไทยมานานหรือยังครับ
นิดหนึ่งครับ
อ๋อ อยู่เมืองไทยมานานนิดหนึ่ง ชอบอาหารไทยไหมครับ
นิดหนึ่งครับ
อ๋อ ชอบนิดหนึ่ง อายุเท่าไหร่แล้วครับ
นิดหนึ่งครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อายุเท่าไหร่บอกนิดนึงไม่ไม่น่าใช่แล้ว
โอเค
เออ
ใหญ่ไหมครับ
นิดหนึ่งครับ
<laughs> อ่ะโอเค บอกเลยว่าพูดไทยไม่ได้เลย อันนี้โอป้าแท้ๆเลยนะ โอเค please introduce yourself.
อ่าโอเคสวัสดีครับผมชื่อ พี เจ ปาร์คจงฮีครับ and um, oh, I have a, one more thing.
อ่าอ๋อ
อ๋อ พีเจ
เขามีอะไรบาง
พีเจ
Yeah.
อย่าง I have a one more thing เนี่ยจดมา
ไม่มีลงลึกอิ่ม มีแต่รอยยิ้มให้คุณหรอก
อ๋อ
ไม่มีหรอกรักยิ้ม มีแต่รอยยิ้มให้คุณหรอก
อ่า โอเค
เนี่ยแล้วเมื่อกี้ฉันพยายามแอบดูโทรศัพท์เขานะ เขาติดฟิล์มกันเสือกด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวจะจีบกันลำบากอันนี้อาจจะต้องพึ่งล่ามนิดหนึ่ง ซึ่งคนที่จะทำหน้าที่ล่ามเป็นสื่อกลางระหว่างเรา
ค่ะ
กับหนุ่มโสดก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นอดีตหนุ่มโสด Take Me Out ที่เคยมาอยู่ในซีซั่นชายล้วน
อ่า
วันนี้กลับมาอีกครั้ง วันนี้จะมาทำหน้าที่ล่ามอ่าต้อนรับซองชัน ซองชัน โอเค คุณพูดเกาหลีได้ไหม
นิดหนึ่ง
โอเค คุณพูดเกาหลีได้ไหมนิดหนึ่ง
เออเดี๋ยวนะ เป็นคนเกาหลีไม่ใช่เหรอ
ซองชัน ถือว่าวันนี้ homecoming นะ คืนสู่เหย้านะ
ใช่ครับ
โอเค ตอนนั้นคุณอยู่ซีซั่นอะไรนะ
ซีซั่นสิบสามครับ
สองชั้น คล้ายๆสองชั้นนะฮะ อ่ะสองชั้น ชั้นล่างยังไง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ไม่น้ำท่วมครับ
อ๋อน้ำไม่ท่วมแล้ว
อ๋อ น้ำไม่ท่วมแล้ว
อ่ะแล้วชั้นสองอ่ะ
ไม่
อ๋อไม่มีคนอยู่
ไม่
เอ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผมชื่อสองชั้นนะครับ ชั้นหนึ่งน้ำท่วม ชั้นสองไฮอยู่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
โทษโทษโทษทีมันมันแค่จำได้แค่ลุงนี้
โอเค เขาชื่อสองชั้น ก็เหมือนสองชั้นไง ชั้นหนึ่งน้ำท่วม ชั้นหนึ่งให้มึงอยู่ สองชั้น
ครับ
เอางี้ถามเขาหน่อย
ครับ
พีเจถามเขาหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงสาวๆเต็มไปหมดเลย
아, 지금 이제 여자분들 만나셨는데 기분이 어떠신지.
어, 태국에 이렇게 미인이 많다는 걸 알고 있었는데 실제로 보니까 너무 긴장된다고.
อ๋อเขาตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นมากอ่ะเขารู้แล้วว่าก็ที่ประเทศไทยก็มีผู้หญิงสวยเยอะๆแล้วอ่ะแต่ว่าตอนนี้ก็มองเห็นตัวจริงแล้วแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับ
ช่วยแปลของซองชันอีกที
เขาบอกว่า โอ้โหแปลกันสามชั้นเลยเขาตื่นเต้นมีผู้หญิงสวยเยอะแยะเลยเขาตื่นเต้น โอเคเอางี้ ผมจะพูดกับซองชันซองชันพูดกับพีเจพีเจพูดกับซองชันซองชันพูดกับผม ผมบอกกับคุณ
โอเค
คุณบอกกับผมบ้าง
แม่บอกให้ลูก
โอเคอ่ะอยากจะบอกอะไรสาวๆหน่อยไหม
아, 뭐 하고 싶으신 말 있으세요?
아, 하고 싶은 말. 너무 긴장했는데 귀엽게 봐주시면 감사하다고.
อ่าถึงแม้ว่าเขารู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ต้องให้เขาดูน่ารักน่ารัก
อ๋อโอเค ถึงแม้ว่าเขารู้สึกตื่นเต้นแต่เขาก็จะพยายามทำตัวให้น่ารักที่สุด
อ่า โอเคนะ
อ่ะผู้หญิงซีซั่นนี่สวยไหม
아, 이번 시즌에 여성분들
ขยันถามจังเลยตาคนนี้
เขาบอกว่าสวยโคตรสวยครับ
อ๋อเขาถามว่าอีนี่เป็นใครครับ
หนูได้ยินแล้วว่าโคตรสวยเมื่อกี้หนูแปลออกแปลออก
โอเคเขาบอกว่าโคตรโคตรสวยเลยโคตรสวยโคตรสวยในภาษาเกาหลีว่ายังไง
존나 이뻐요
ชนนายโปโย
ชนหน้าโปย
อ่าจะชนนายป่วยเลย
ชนหน้าโปย
โอเคอ่ะเพราะนั้นซองชันนั่งตรงนู้น แล้วคอยตั้งใจฟังที่ พี เจ พูดนะเดี๋ยวเวลาผมพูดอะไรผมจะบอกคุณแล้วคุณบอก พี เจ นะโอเคอ่ะขอบคุณซองชันด้วยฮะประจำที่ล่ามเลยฮะมา เพราะนั้นสาวๆฮะเรื่องภาษาไม่ใช่ปัญหาพวกเราก็ดูซีรีส์เกาหลีกันพอสมควรเดี๋ยวไม่แน่อาจจะได้ภาษาเกาหลีเพิ่มหรือถ้าไปเดทกันเราแถมซองชันไปให้ด้วย ดีไหมคุณไปเดทนะเขาทำอะไรกันคุณไปไงคุณคอยไปแล้วอธิบาย
เพราะว่าซองชันต้องคอยแปลไงเช่นขยับหน่อยครับขยับขา
อ๋อเวลาเวลา
นั่งทานข้าว
อ๋อ
ขยับขาขึ้นนิดนึงขึ้นอีกขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าบางอย่างอยู่กันลำพังก็ได้นะฮะ เอาละ สาวๆนี่โอปป้าแบบแต๊ะๆเลยแบบแต๊ะๆเลยอะชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ อ่าดับไปสี่คนเหลือยี่สิบหกคนซองชันรายงานผล
지금 네 명이 끄셨고 예, 스물여섯 명.
아, 네 명 눌렀다고요?
โอเคหายไปสี่คนเขาโอเคไหม
네 명 나가셨는데 괜찮으냐고.
아, 네. 아쉽지만.
ก็โอเคครับ
โอเคอ่ะก็โอเคทีนี้ผมจะไปถามสาวๆว่าใครทำไมถึงเปิดไฟทำไมถึงดับไฟ
지금부터 이제 엠씨분께서 왜 켜셨는지 불 켜졌는지 그거 물어보신다고.
네.
อ่าเดเดแปลว่า
네 แปลว่าใช่ครับ
เดโอเคแปลว่าครับ
ครับ
โอเคเด
เด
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 เดเดเฮ้ย
เด
เดคือโอเครู้แล้ว
โอเคโอเคเออมา
เดินเด
เดินเดินเดินเอาแล้วสาวโสดคนใหม่ชพูดับไฟเลยอ่ะทำไมชทำไมชพูดับไฟอ่ะ
คือจริงๆอ่ะเขาเป็นเป็นไทยเรามากเลยนะเราชอบผู้ชายสูงขาวตี๋แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าด้านภาษาถ้ามันไม่ใช่คนไทยเหมือนกันนะบางทีมันคุยอะไรไปแบบ culture มันไม่เหมือนกันแล้วมันคุยกันไม่รู้เรื่องอะค่ะ
กลัวจะพูดกันลำบาก
ใช่
그 얘기하는 게 너무 다를 거 다를 거라서 문화랑 이런 게 차이가 좀 걱정.
อ่า เธอเป็นคนไทยแต่ภาษาไทยเธอก็ยังไม่คล่องเลย นับภาษาอะไรกับเกาหลีบ้านนี่ไม่ต้องแปลอ๋อเดี๋ยวสื่อสารกันลำบากอ๋อโอเคอ่ะน้ำฝนเปิดไฟไว้
ใช่ค่ะ
น่าสนใจยังไง
น่ารักเขาน่ารักแล้วก็เขาดูแบบว่าอยากลอง อยากลองที่แบบว่าใช้ภาษาอย่างอื่น ภาษาไทยอาจจะมีคนสอนเยอะแล้ว แต่เดี๋ยวจะสอนภาษาอีสานค่ะ ไปยาวกันวะยาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ยาวยาวยาว
บอกว่าบอกว่าบอกเธอเธอบอกว่าเขาดูน่าสนใจมาก
아, 되게 관심 있으시다고.
어.
แค่นั้นนะคะ
โอเค
หนูพูดยาวมากเลยนะ
ว้าวเมย์เปิดไฟไว้
ก็ชอบสไตล์เขาค่ะเป็น feel โอป้าเป็นคนชอบแบบ feel ตี๋ๆอยู่แล้ว แล้วก็แบบอยากเรียนภาษาที่สามอยากให้มาสอนสอนได้ไหมคะ
โอเค
อยากเรียนภาษาอะไรนะ
ภาษาที่สามค่ะ
อ๋ออยากเรียนภาษาที่สามอ๋อ
เธอชอบสไตล์เกาหลีอยู่แล้วแล้วเธออยากเรียนภาษาเกาหลีด้วย
아, 지금 한국 스타일을 되게 좋아하시고 그리고 어, 어, 한국어를 배우고 싶대요.
아, 감사합니다.
อ๋ออ่ะชูครีมเปิดไฟไว้
ค่ะเอ้ยหนูก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ แค่เห็นหน้าเขาหนูก็ละลายแล้ว แต่ว่าอยากจะถามว่าสเปคอ่าของของคุณนะคะเป็นแบบไหน
อ่ะบอกก่อนว่าชูครีมบอกว่าเห็นหน้าก็รู้สึกละลายอ่ะปลื้มใจ
예, 마음, 지금 얼굴 보고 너무 마음이 녹아내렸대요.
아, 진짜요? Sweet.
แล้วก็สเปคเขาเขาชอบผู้หญิงแบบไหน
아, 어떤 여자 스타일의 여성을 좋아하시는지.
섹시.
เซ็กซี่
รักษาเกียรติยศแห่งชาติบ้านเมืองด้วย
หนูหนูว่าหนูหยิบชุดมาผิดนะคะวันนี้
ชัญญะคุณเปิดไฟไว้
ความน่ารักแบบนี้แบบนี้ค่ะ
ก็จะให้ไปเขา
เขามีความน่ารักแบบนี้แบบนี้อ่ะ
เขามีความน่ารักแบบนี้แบบนี้อ่ะ
이렇게 웃으시는 게 되게 이쁘시다.
이거 없는 게.
อ่าเชื่อไหมมันจะเข้าใจอีกอย่างอย่างที่เราพยายามสื่อโอ้ว้าวลิ้นปิง
ต้องญี่ปุ่นเลยไหมเอ้ยไม่ใช่อันนี้เกาหลี
เกาหลีเกาหลีเกาหลี
안녕하세요
안녕하세요.
링빙입니다. อะไรต่อวะรามยอน
먹고 갈래?
รามยอน
라면 먹고
รามยอนกับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมึงเล่นอะไร จะสั่งอาหารจะสั่งอาหารเหรอ
เขาหมายถึงมันมันมันเป็นประโยคที่เวลาชวนกันไปนอนภาษาเกาหลี คือจะชวนกันไปกินรามยอน
อ่ะแล้วทำไมคุณรู้วะฮะ
Sorry Google แต่หนูดูเทปแม่มานะ รามยอนบักกุคันเละ
แนทเราควรจะต้องสอนให้เขารู้จักชิง โอเค This one is a Thai Thai uh, music instrument.
오.
Uh, we call ชิง
그 sing.
ชิงชิง
Sing. Sing.
ชิง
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 อ่า this can play like this. Okay, play ชิง for him หน่อยเร็ว โอเค Let's dance Let's dance with a ching โอเค เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะถามสิว่ามันทำอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
ให้เต้นเต้นเต้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเอง
อันนี้
ตีชิง
เอง
ตีชิงอ่ะทำไมเราเปิดไฟ
หนูขอพูดกับเขาได้ไหมคะ
ได้ครับ
หนูพูดภาษาเกาหลีได้
เอาโอเคเยี่ยมเลย โอเค
โอป้า โอป้า พี่เจอผู้หญิงเป็น
พี่ชอบผู้หญิง
อย่าเล่น
Korean, really? Yeah.
เดี๋ยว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 มันแปลยากอะเล่นอะไร
บอกว่า พี่เดี๋ยวจะถามว่าพี่ชอบผู้หญิงแปลกๆไหมคะ
เขาชอบผู้หญิงแปลกๆไหม
아, 좀 괴상한 여자 좋아하시냐고 물어보시는데.
섹시한 여자 좋아합니다.
아, เขาบอกว่าชอบเซ็กซี่
ไม่พลื้ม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 
เอางี้มีคนพูดเกาหลีได้จริงๆอะคุยกับเขาหน่อยของขวัญข้อมูลบอกว่าคุณพูดเกาหลีได้
เรียนเรียนมา
อ่าเคยไปเรียนมาอ่าไหนลองดูหน่อย
안녕하세요 저는ของขวัญ입니다 사랑해요
ทำไมถึงเปิดไฟ
น่ารักค่ะสไตล์เกาหลีอยากโดนเกาหลังบ้าง
ถ้ามองว่า
เขาจะไม่เข้าใจเขาว่าเกาหลีกับเกาหลังเนี่ยสิบอกว่าบอกว่าเธอชอบสไตล์แบบเกาหลีเลย
아, 그 한국적인 스타일을 되게 좋아한다고.
어, ขอบคุณนะครับ
อ๋อ
ขอบคุณนะครับ
เป็นอีกวันที่พิธีกรเหนื่อยเหลือเกิน ในการดำเนินรายการแต่สนุกดี
ค่ะแปลกใหม่เพราะว่าในชีวิตจริงคุณอาจจะเจอใครสักคนที่ตรงไทยคุณแต่อาจจะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารแต่เทคโนโลยีมันไปไกลละเราอาจจะไม่ต้องมีปัญหาเรื่องการสื่อสาร Body language
อยากให้เขาลองหัดภาษาไทยง่ายๆได้ไหม
지금 태국말을 좀 쉽게 해주시는 게 좋을 것 같냐고 물어보시는데.
네, 도움이 되죠.
โอเค let you try Thai language โอเคยายมีเลี้ยงหอย
ยายมีเลี้ยงหอย
ยายมอยเลี้ยงหมี
ยายมอยเลี้ยงหมี
วันดีคืนดีหอยยายมีงับหมียายมอย
วันดีคนดีวันดีมันดี
เยี่ยมไปเลยโอเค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 ได้เลยเด้
งับหมียายมอยไปแล้ว
โอเค เรามาทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ให้มากขึ้น และอย่าเพิ่งไปติดขัดเรื่องภาษานะมันน่ารักจะตายบางทีเราอาจจะรักกับใครโดยที่พยายามเรียนรู้ไปด้วยกันแต่ถ้าเกิดรู้สึกไม่ใช่จริงๆนะฮะดับไฟได้ทุกเมื่อไปดูกัน